สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง YouTube Apple Hnusiri นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ศาลาแก้วกู่นะคะอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ศาลาแก้วกู่นะคะ เป็นสถานที่ที่ไม่ควรพลาดหากได้มาเที่ยวหนองคายนะคะ โดยเกิดแรงบันดาลใจจากพ่อปู่บุญเหลือสุรีรัตน์นะคะ ซึ่งได้สร้างสถานที่แห่งนี้ขึ้นภายในพื้นที่กว่า 42 ไร่นะคะ ได้ถูกเนรมิตเป็นสถานที่เต็มไปด้วยงานประติมากรรมบอกเรื่องราวของพระพุทธศาสนาและผสมผสานด้วยความเชื่อของพราหมณ์ ฮินดูและคริสต์ เราได้เดินดูรอบๆ ได้เห็นเรื่องราวพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้า งานประติมากรรมของที่นี่ค่อนข้างโดดเด่นมากๆ ทั้งพระพุทธรูปปางนาคปรก เทวรูปพระขันธกุมารรวมไปถึงพระพิฆเนศ งานประติมากรรมปูนปั้นของที่นี่ค่อนข้างโดดเด่นมากๆ และมีขนาดใหญ่งดงาม ถ่ายทอดเรื่องราวออกมาได้เป็นอย่างดีนะคะ รวมถึงยังมีคำอธิบายทั้งภาษาไทยกลางและภาษาอีสาน ค่าเข้าชมก็ไม่แพงนะคะทุกคน นอกจากนี้แล้วหากเดินชมเหนื่อยจนเหนื่อย เราก็ยังมีสถานที่พักรวมถึงสามารถทำบุญรวมถึงให้อาหารปลาได้ นับว่าเป็นหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดหนองคายเลยทีเดียว ซึ่งเราจะได้เห็นพระพุทธรูป เทวรูปมากกว่า 200 องค์ รวมถึงถ่ายทอดเรื่องราวที่เกี่ยวกับทางศาสนาได้น่าสนใจอย่างยิ่ง ที่ทุกคนเห็นนี่ก็คือนาคปรกนะคะ พระนาคปรก มีความสวยงามศรัทธา มากเลยนะคะทุกคน ที่มาเที่ยวชมที่นี่บอกว่าเหมือนได้เที่ยวชมภาพจำลองนรกสวรรค์รวมหลายศาสนาช่วยเตือนใจให้เกรงกลัวในบาปกรรม และอีกสิ่งหนึ่งที่น่าอัศจรรย์คือตั้งแต่สมัยที่ปู่บุญเหลือสุรีรัตน์ยังมีชีวิตอยู่ท่านเป็นผู้ที่ถือศีลเคร่งวิปัสสนา และมีความประสงค์ว่าเมื่อสิ้นชีวิตแล้ว อย่าฉีดยา อย่าเผา อย่าฝัง ให้ใส่เผาแก้วไว้ ปัจจุบันสรีระของท่านได้ถูกนำมาไว้ยังด้านบนสุดของอาคารสำนักพุทธศาสนาแก้วกู่แห่งนี้ โดยสังขารร่างไม่เปื่อยเน่า อีกทั้งเส้นผมของปู่บุญเหลือยังสลับสับเปลี่ยนสีขาวดำอยู่จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ